มาพี่น้อง ตวย สุดยอด มาเดินกลับเด้อพี่น้องเด้อ ไป ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูโปรดอีกแล้วพี่ นะ ดอกจอกพี่น้อง นี่ ดอกจอกตุ๋นนะพี่น้องเด้อ ไป มาหั่นกัน มาเด้อครับเด้อ ทางพี่น้องทาง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมพูเชีย Hello, my friend from all around the world. Come to join with me. Today I have a stew beef stomach. This one. Let's eat delicious stew stomach together. Xin chào, anh em Việt Nam. Đến ăn bao tử bò hầm ngon nhé. นี่เลยพี่น้อง ใหญ่ๆ โลด เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อครับเด้อ มากินนำกัน อันนี้ตุ๋นเรียบร้อยแล้วครับ มาพี่น้อง จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ งามบ่พี่น้อง นี่ล่ะ อันนั้นดอกจอกครับ เอามาตุ๋นละเรียบร้อย มื้อนี้บ่แม่นดิบได้ตุ๋นได้ ขอให้กินสุกเด้พี่น้อง <laughs> มา ก่อนกิน ขอเดินกลับกัน มา ได้ว่าเสียวไว้ยาว เดินกลับตำจอกมาพี่น้อง จวด <laughs> เมนูนี้มันต้องตัว ตอนใหญ่อย่างหนา อันนี้ตุ๋นบ่โดนครับมื้อนี้ ให้ไป ให้อยากยำแบบกรุบๆ Nướng sầm ngon. Món ăn yêu thích của tôi. แซ่บหลายพี่น้อง Ngon lắm. นี่ข้าวเหนียว Xôi, sticky rice. แซ่บอีหลีพี่น้อง เข้ากันคัก น้ำจิ้มแจ่วเพี้ยผัด เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาบอกวิธีเฮ็ดอีกเลยครับพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีคนขอมาหลาย ก็เลย เอ้า สิบอกแบบรายละเอียดแบบละเอียดเลย สุดยอด น้ำจิ้มนี่สุดยอดเท่านั้น ขมอำลำ เผ็ด นัว สูตรนี้เขาไม่ใส่แบบมะนาวกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นสูตรใส่บักนาวมันจะอีกคนละอย่าง เป็นลาบส้มไม่ใช่ คือ มา จะเลียนแบบด้วยพี่น้องเด้อ ไม่ได้ กระเพาะคุณต้องดีจริงๆ เคยกินอีหลี นะ เดี๋ยวลองเลียนแบบ มาพี่น้อง ตัวย ครับ อ๋อ แก้หน่อยพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่แก้แล้ววันพระหน่อย Very good. แซ่บหลายพี่น้อง ฝั่งยุโรปอเมริกา รอบเราเอเชียเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ทั่วมุมโลกพุ้นละ อันนี้สิบ่ค่อยเปื่อยปานใด อยากลองยำหยาบๆ เบิ่ง เจ้าก็แซ่บ พริกหวานของแท้ แซ่บคือเก่า เมนูกับแกล้มเนาะ สุดยอด ทาบกกึบได้พี่น้องกับแกล้ม ลองเอาไปให้กิน คันบ่มีมาเอาอยู่บ้าน <laughs> แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดมาก ด้วย หวาน สมชื่อพริกหวานเนาะ บ่าวตือบ่ แซ่บ บวชการเล็กน้อยจะบ่มีปัญหา <laughs> ข้าวหน้าสิตุนน้ำจักหน่อยหนึ่ง ตุนแบบละลายในปากพี่น้องเนาะ แซ่บ ว้าว ซุปเปอร์ มันหลำ บ่าวตือบ่ ฝาเหนืองสมงอน งอนหลำ แซ่บหลาย Excellent. Sehr gut. มา แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ หอม ซุปเปอร์ กินข้าวคนเดียวพอ ครับ อันนี้เอาไว้ทำเมนูอื่นนะครับพี่น้อง กินเบิดกระเพาะพอดี <laughs> กระเพาะเจ้าของแตก แซ่บหลาย เนาะ สุดท้าย ท้ายสุดละ The last one. Come on. Join with me. <laughs> มาเดินกลับเด้อพี่น้องเด้อ ไป ว้าว แซ่บงอน สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บๆ เนี่ย แซ่บหลายพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้ครับ เด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อหน้า แฮ่ มื้ออื่นนี่แหละครับ ผมจะเอาเมนูเด็ดๆ เมนูประจำช่องเลยครับ มากินให้เบิ่งนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ciao ciao auf Wiedersehen บ๊ายบาย คำเอ้ยเงียว บ๊ายบาย